เส้นทางบอกเขาเลย
เพราะว่าจังไดกลับมาอื่นสิ
นั่น ของใครของใคร
เอาว่าอย่างเงี้ยไป
กัดจัดการเลยจัดการ
เรียบรีบให้เขาขึ้นสิกัดเขานั่นแหละ
ปอบไม่ยังหันนี่หลีเดี๋ยวนี้
อันนั้นไหม เขาเห็นเขาเบิ่งกันหนังเป็ดไหม
หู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 
เด็กน้อยเขาเห็นเขากันแลบลิ้นกับ
หูหูระวังหูเด้อ
มันกัดหูความเหมือน
แม่นิ้วคนมาแต่งหลานกันเห็นไหม
อะไร
หูหู ดอกไม้อยู่หู
โอ้ดอกไม้อยู่หู
เอาเน็บหูให้มัน
วันนี้พี่มาทำให้พี่มาทำให้ มาทำให้
คุณแอลมาบุญกับอีนั่นเสียวแล้วมัน
มามามา